ใน step ที่สิบนะครับก็จะเป็นการสร้าง องค์ความรู้นะฮะจริงๆแล้วถ้าเกิดว่าท่านผ่าน step เมื่อกี้มานะฮะคือ step ที่เก้าการสร้างข่าวเนี่ย ใน step ที่สิบการสร้างองค์ความรู้ก็จะคล้ายๆกับข่าวสารเลยแต่เราเรียกมันว่าเป็นองค์ความรู้ เพราะนั้นเนี่ย คำถามคือว่าเอาแล้วเมื่อไหร่เป็นข่าวหรือเมื่อไหร่เป็นองค์ความรู้เราเราเรียกยังไงเออข่าวสารเนี่ยมันจะอ้างอิงกับระยะเวลา นะครับอันนี้เราเรียกข่าวแต่ถ้าเป็นองค์ความรู้เนี่ยก็จะเป็นองค์ความรู้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอมตะแหละจะไม่จะใช้ได้เรื่อยๆจะเป็นแหล่งความรู้คู่มือการใช้งาน นะครับหรือว่าอาจจะเป็น วิธีที่ลูกค้าไปใช้แล้วมันผิดเราก็มาบอกว่า วิธีนั้นผิดนะมาเป็นวิธีตามที่เราแนะนำเถอะนะครับอันนี้ทั้งสิ้นเนี่ยเราจะเรียกว่าองค์ความรู้นะครับ ก็อย่างที่เรียนนะฮะว่าอีกจุดหนึ่งเนี่ยบางบางบริษัทเนี่ย ใส่ข้อมูลสินค้าแต่ไม่บอกว่าใช้งานยังไง เราก็เลยมามาต้องมาเริ่มสร้างองค์ความรู้กันนะครับ เหมือนเมื่อกี้เลยครับเข้ามาเลยในใน step ที่สิบนะครับใส่รูปเล็กก่อนเพราะว่ารูปเล็กเนี่ยมันจะเป็นจุดดึงดูดนะครับใส่รูปเล็กให้สื่อนะครับสำคัญนะครับจากนั้นเนี่ยก็ใส่หัวข้อองค์ความรู้ นะครับว่าองค์ความรู้นี่คือหัวข้ออะไรนะครับ ประเภทองค์ความรู้นะครับองค์ความรู้เป็นประเภทอะไรแล้วก็คำอธิบายองค์ความรู้อย่างย่อเพื่อจะอย่างที่เรียนว่าอยากจะดึงให้คนเข้ามา เข้ามาใช้องค์ความรู้ก็ต้องมีคำเปรยก่อนว่ามันคืออะไรนะครับ จากนั้นก็เหมือนเดิมนะครับเราก็จะมีสี่ภาพแล้วก็สี่ข้อความเหมือนเดิมนะครับท่านก็เบราว์ภาพเข้าไปแล้วก็กรอกรายละเอียดองค์ความรู้เอ่อถ้าเป็นองค์ความรู้เนี่ยผม แนะนำ ถ้าเป็นข่าวเมื่อกี้ก็ยังไม่ได้แนะนำว่าต้องใส่ครบสี่แต่ถ้าเป็นองค์องค์ความรู้อยากให้ใส่เยอะๆนะครับเพราะภาพจะเป็นตัวสื่อและยิ่งมีคำบรรยายประกอบใต้ภาพเนี่ยจะทำให้ลูกค้าท่านสามารถใช้สินค้าได้อย่างถูกต้องแล้วเขาก็จะกลับมาซื้อซ้ำต่อเรื่อยๆด้วยองค์ความรู้ที่ท่านป้อนนะครับ